เราเหนื่อยเหลือเกินลิน เหนื่อยแล้วก็รู้สึกว่าหดหู่ สับสนปนเปกันไปหมด ทั้งเรื่องงาน เรื่องพ่อแม่ แล้วก็เรื่อง
นี่ ตัวทำงานหนักเกินไปหรือเปล่าฮะเนี่ย
แต่งานของเราอ่ะ มันก็หนักอยู่ตัวอยู่แล้วนะลิน
งั้นที่เธอคิดมากเนี่ยนะ ก็คือเรื่องความรักใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ ลินเข้าใจไม่ผิดหรอกจ้ะ เราไม่สบายใจเรื่องคุณภูวดลน่ะ
ตัวรักเขาจริงๆเหรอ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ไม่รู้จริงๆเลยนะ รู้แต่เพียงว่าเขาอะ ทำให้เราหวั่นไหว ว้าวุ่น กระสับกระส่าย สงสัยแล้วก็ไม่แน่ใจอ่ะ
ทอง ฉันว่านะ ถ้าเธอมีความรู้สึกหลายๆอย่างพร้อมกันแบบนี้นะ มันน่ากลัวนะ ฉันว่าเธอนี่ควรจะระวังตัวได้แล้วแหละ
ลิน แล้วลินคิดว่าคุณภูเขาเป็นยังไงเหรอ นี่เราถามตัวตรงๆนะ
ฉัน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะทอง ฉันก็เจอเขาไม่กี่ครั้งเองอะ ฉันว่าเธอนะน่าจะรู้จักเขามากกว่าฉันอีก เท่าที่ฉันเห็นนะ เขาก็เป็นคนที่สุภาพดีนะ ไม่มากไม่น้อย เอางานเอาการดี ท่าทางดี ฉันเห็นแค่นั้นแหละ
เราเองน่ะ ก็รู้จักเขาไม่มากไปกว่าที่รินรู้เท่าไหร่หรอก
เรื่องแบบนี้นะทอง มันต้องใช้เวลา มันต้องคบกันมากขึ้นน่ะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะรู้จักกันมากขึ้นไปเองอ่ะ มันต้องใช้เวลานะ แล้วฉันเชื่อเลยว่าไม่นานหรอก เดี๋ยวเธอก็รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงจริงๆ
นี่หลายปีแล้วนะ ที่เรายังไม่มีโอกาสเปิดอกพูดกับใครแบบนี้เลยอะ ขอบใจมากนะลินที่ฟังเรา
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ อ่ะ เติมน้ำส้มหน่อย
ขอบใจจ้ะ
จ้ะ
ในบ้านเราอะ ไม่มีบรรยากาศความรักเลย ส่วนที่ทำงาน ก็มีแบบตกตกหล่นหล่น ตามแบบพ่อค้าแม่ค้า
เราเข้าใจจ้ะ
เราเบื่อเบื่อลิน
แต่ที่ร้านเธอก็ยังมีคุณภูวดลคอยเอาใจเธออยู่ไม่ใช่เหรอจ๊ะ
แต่บางครั้งอะ เรารู้สึกว่าเขาอะทำให้เรากลัว
กลัวอะไรล่ะ
ก็กลัว ที่จะไปรักเขาจนสุดหัวใจนะซิลิน
ทองจ๋า ฉันว่านะตอนนี้ เธอควรจะมีความสุขนะ เพราะตอนนี้เธอกำลัง มีความรักกับคนที่ตัวรักอยู่อ่ะไม่ควรจะมานั่งคิดมากมาทุกข์ทรมานแบบนี้นะ
แต่เราอะ ยังไม่กล้าพอ
เพราะเธอกลัวว่าตัวจะผิดหวังใช่ไหม
ใช่
นี่ ถ้าเป็นเรานะ เราจะพุ่งเข้าไปหามันเลย ไม่ว่าจะผิดหวังหรือว่าสมหวัง เพราะความรักนะ เป็นสิ่งที่คนเราอ่ะ ควรจะรู้จัก และควรจะได้เรียนรู้ด้วย
เธอคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
จริงจ้ะ
แปลว่า เธอกล้าที่จะเสี่ยงกับความเจ็บปวด
ใช่ คนเรานะถ้ามีความสุขสบายมากเกินไปอะสามารถทำให้คนเราเนี่ยเป็นโรคประสาทได้นะ
แต่ลินเรายังไม่เห็นจะเข้าใจอะไรเลยอะ
ชีวิตคนเรานะ ถ้าเกิดมันมีความพร้อมมากเกินไปเนี่ย ไม่มีอะไรมาถ่วง ชีวิตเราก็จะเอียงซ้ายเอียงขวา ก็เหมือนเรือจ้ะ ถ้าไม่มีของบรรทุกอยู่นะ มันก็จะเบา แล้วถ้าเกิดมันโดนน้ำพัดไปทางไหนนะมันก็จะไปทางนั้นน่ะ มันจะไม่มีจุดหมายปลายทางอ่ะ นี่ ของว่างเสร็จละไปไปทานกันดีกว่า นี่ ฉันว่าคุณภูนะ เขาเป็นคนที่ดูยากเหมือนกันนะ
เธอคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอลิน แล้วเขาทำท่ายากให้เธอเห็นตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ก็ทุกครั้งอะนะ ทุกครั้งที่ฉันเจอเขาอะแหละ
มันเป็นยังไงเหรอลิน
ก็เขาเป็นคนที่หน้าตาดีท่าทางดี อารมณ์ดี แต่จะเหมือนกันหมดนะตลอดเวลา สุภาพ แต่ในตาเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาคนโง่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความฉลาดที่อยู่ในความนิ่งอ่ะ มันจะดูยากมันจะดูยากกว่าความฉลาดที่เคลื่อนไหวอ่ะ
ใช่ เรามักจะพบกับคนฉลาดที่ไม่นิ่ง เพราะมันจะทำให้เรารู้ว่า เขาอะ คิดยังไง ต้องการอะไร แต่คุณภู
นี่ถามอะไรหน่อยสิ เขาเจ้าชู้ไหม
เจ้าชู้หมายถึง
นี่ เธอเป็นอะไรอะฮะ นี่เธอกำลังจะแย่แล้วรู้เปล่า ทั้งซึมแล้วก็ใจลอยไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ นี่เธอรักเขาจริงๆเหรอ ฉันว่าเธอไม่ควรเลยนะมันยังเร็วเกินไปอะแล้วตัวเขาอะเขารู้สึกยังไงกับตัว
เขา
ฉันน่ะนะอยากจะรู้จักเขามากกว่านี้อีก